สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แมรี่จะพาทุกคนมาดู prepositional phrases หรือบุพบทวลีคำว่า out จะมีคำว่าอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ Out of work Out of work ว่างงาน Out of step Out of step ผิดจังหวะ Out of fashion Out of fashion หมดสมัย Out of control Out of control ควบคุมไม่ได้ Out of duty Out of duty ไม่อยู่ในหน้าที่ Out of date Out of date ล้าสมัย Out of stock Out of stock หมดคลังสินค้า Out of order Out of order ชำรุดเสียหาย Out of luck Out of luck โชคไม่ดี Out of sight Out of sight นอกสายตา Out of reach Out of reach เอื้อมไม่ถึง และคำสุดท้ายนะคะ Out of place Out of place แปลกแยก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบุพบทวลีคำว่า out ที่แมรี่นำมาฝากทุกคน หากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไป กดติดตามไว้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ